แจ้งข่าวจากที่ประชุมครม.ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ถึง สิบ มาตรการช่วยเหลือประชาชน ลดค่าครองชีพนะครับ อาทิเช่น การลดค่าครองชีพให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ การลดค่าก๊าซหุงต้ม น้ำมัน ค่าไฟ ลดเงินสมทบประกันสังคม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งข่าวสารกัน สิบ มาตรการช่วยเหลือจากรัฐบาลจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ครับ ซึ่งที่ประชุมนะครับได้มีมติเห็นชอบ สิบ มาตรการบรรเทาภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนจากปัญหาราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นเป็นเวลา สาม เดือนนะครับ ประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม หกห้า ครับ มีรายละเอียด สิบ มาตรการดังนี้นะครับผม หนึ่ง ก็คือการเพิ่มเงินช่วยเหลือเพื่อซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามจุดหก ล้านคน โดยเพิ่มเงินจากเดิม สี่สิบห้า บาท เป็น หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนสำหรับส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะครับมาตรการที่สองก็คือส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ ห้าพันห้าร้อย คนครับ มาตรการที่สามก็คือช่วยเหลือค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกจำนวนนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คน โดยช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันก๊าซโซฮอล์ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนครับ และขอให้กรมการขนส่งทางบกกำกับราคาการให้บริการเพื่อให้พี่น้องประชาชนที่ต้องใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าเดิมนะครับผม มาตรการที่สี่ก็คือคงราคาขายปลีกผู้ที่ใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ไว้ที่ สิบห้า บาท ห้าสิบเก้า สตางค์นะครับต่อกิโลกรัม มาตรการที่ห้าก็คือผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันสามารถซื้อก๊าซได้ในราคา สิบสาม บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับผม อันนี้ก็คือผู้ขับขี่แท็กซี่มิเตอร์ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันนะครับ มาตรการที่หกก็คือนะครับ มาตรการที่หกก็คือช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าที่จะเพิ่มขึ้นสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนโดยลดค่า เอฟ ที นะครับลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วยในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมครับ มาตรการที่เจ็ดก็คือตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตร ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน หกห้า ครับ หลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับขึ้นครึ่งหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ มาตรการที่แปดก็คือกำกับดูแลการปรับราคาก๊าซหุงต้มในช่วงตั้งแต่เดือนเมษาถึงมิถุนาโดยใช้กองทุนน้ำมันเข้าไปช่วยลดผลกระทบจากการปรับราคาให้ไม่ขึ้นสูงเกินไปครับ มาตรการที่เก้าก็คือลดอัตราเงินสมทบของนายจ้างและลูกจ้างให้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา สามสิบสาม นะครับ จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถมีกำลังในการใช้จ่าย และผู้ประกอบการสามารถมีสภาพคล่องเพิ่มขึ้นในการดำเนินธุรกิจต่อไปครับ มาตรการที่ สิบ ก็คือลดอัตราเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จาก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และลดอัตราเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ลงนะครับ เหลือ สี่สิบสอง บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือนครับผม อันนี้ก็เป็น สิบ มาตรการช่วยเหลือนะครับของรัฐบาลนะครับจากที่ประชุมครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม หกห้า ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยนะครับ ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆวิธีการต่างๆที่เป็นประโยชน์ครับผม ใครที่มีข้อคำถามสงสัยอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปด้วยนะครับ ลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ